สวัสดีครับพอกันอีกแล้วนะครับกับ TF ธนภัทรเจริญฟาร์มบ้านหลักด่านตำบลหนองแวงโสกพระอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นช่วงเย็นแล้วนะครับนี่น้ำก็ขึ้นมาแล้วนะครับเบื้องเบื้องน้ำนะครับเงากล้วยนะครับนี่ น้ำกับเงากล้วยนี่ห่างกันแค่ ประมาณคืบกว่าๆนะครับนี่ ไม่ถึงสามสิบเซนนะครับนี่ ฝั่งโน้นนะครับขึ้นมาแล้วนะครับ อีกสองวันก็ น่าจะล้นละ ตั้งเป้าไว้สองมือนะครับนี่อันนี้ก็ย้อนแสงนะครับนู่นนะครับ พระอาทิตย์ เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาประมาณสิบกว่านาทีนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกา ครับ วันนี้มากับ อุปกรณ์คู่ใจนะครับ เกี่ยวกับ ถุงใส่หญ้าแล้วก็ถุงมือนะครับ สิมาเกี่ยวหญ้าไปให้งัวนะครับ ก็คือหญ้าของเรามีนะครับ แต่ว่าเราบริจาคไปเยอะนะครับเนี่ย อันนี้ก็ อันนี้ก็นี่หญ้าอยู่ถึงเงินเอียงเกาะ หญ้าอยู่ถึงเงิน สระน้ำก็นี่ขอบคุณนะครับนะขอบคุณทีมงานนะครับ มาตัดหญ้าไปให้งัวนะครับ บอกเพิ่นตัดเอาอยู่อยู่ข้างล่างเพิ่นว่า เพิ่นว่า เพิ่นว่าให้ให้เจ้าของงัวจงไว้ให้งัวกินซั่นโอ้ก็โอเคขอบคุณหลายๆนะครับ เดี๋ยวผมเราว่าสิตัดเอาหญ้าแก่ๆที่มันอ่าเขียวๆอยู่ครับนี่จังซี่เนาะนี่ เขียวๆอยู่นะครับแล้วว่าแล้วสิเดี๋ยวสิตัดเอาหญ้าหมู่นี้ดอกโอ้ก็โอเคอยู่นะครับ เพราะว่า เพราะว่างัวเพิ่นออกลูกนะครับ ผมก็บอกเราตัดเอาอยู่โอ้นี่แก่ผมเดี๋ยวผมจะลงไปตัดเลยนะครับ เรามาตัดเอามือเดียวนะครับ วันที่สองยังไม่เห็นมา ก็นี่นะครับ ตรงนี้ก็ อีกวันหนึ่งก็ยังไม่เต็มนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ขนดินมาใส่อีกนะครับ นี่ นี่หนึ่งวัน ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะพรุ่งนี้ก็น่าจะ ไม่ล้นไม่ล้นยังไม่ล้นนะครับ ยังบล็อกไว้ได้เรื่อยๆอยู่ พาเดินชมก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปเกี่ยวหญ้า นี่ก็ท่วมไปแล้วนะเนี่ยน้ำก็เริ่ม ขึ้นมาหอดขอบแล้วนะครับอื่นอื่นมาหอดขอบแล้ว นี่นะครับอื่นมาขอบแล้ว อีกสองวันก็ สูสีท่วม เอ้าพี่ไอ้นี่อยู่ไสนี่เอาไปไว้เตะ โอ้เอาไปพุ่นเตะ ฝานั่น ผู้ผู้ใดใหญ่ไป ฝาประตูไอ้เทพใหญ่ไปมั้งเนี่ย เออเออไอ้เทพแหละนี่นะครับ พอดีเมื่อกี้ฝาบานประตูอยู่ตรงนั้นนะครับ เลยพี่ชายเราใหญ่มากนะครับใหญ่มากบังแดดเห็นไหมเดี๋ยวไปเบิ่งกัน น่าจะใช่นะ บรรยากาศตอนเย็นนะครับเนี่ย เราไม่ได้เอาลงมาแล้วนะครับ โอ้น้ำดันขึ้นมาแล้วนะครับนี่นี่นี่ น้ำดันขึ้นมาแล้วนี่ นี่ ที่เมื่อเช้านะครับนี่ดันขึ้นมาแล้วนะเดี๋ยว ซุ่มแล้วมืออื่นจะเอาถุงพลาสติกกับยางมาหัดไว้นะครับเดี๋ยว ถุงพลาสติกและยางมารัดนะครับ อ๋อนี้พี่น่าจะพี่ชายย้ายมาให้นะ ถ้าไม่ผิดพลาดนะ ใช่หรือเปล่า เออพี่ชายน่าจะย้ายมาให้นะครับ จะได้ปกนะครับเปลี่ยนลายปกใหม่นะครับ ขออนุญาตปกก่อนนะครับเดี๋ยวมันยุงสีเนาะนี่เดี๋ยวปกแบบลายยาวเนาะ นี่คุมไว้แบบนี้เลยนะครับนี่ ไม่น่าจะมีปัญหานะ โอ้สายฟงสายไฟก็ไม่มีปัญหาโอเคครับเนี่ย เดี๋ยวจะเอาเชือกมามัดไว้ ช่วงนี้ไม่มีลมก็น่าจะโอเคอยู่นะครับเนี่ย โซลาร์เซลล์ของเรา ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะว่าจะซื้อขนไก่มาเนี่ยนะครับ นี่ดูคราบนะครับ โอ้คราบ นานๆแล้วฝังแน่นนะครับต้องได้ใช้แปรงชุบน้ำเช็ดนะครับนี่ถ้าถ้าให้ดีนะ ถ้าจะให้ดี เดินดู ก่อนต่อไปนะครับเนี่ย พาเดินชมแปลงหญ้านะครับเนี่ย ชมฝั่งนี้นะครับ พอดีไม่ได้ใส่รองเท้าบูทมานะครับก็ เดิน ไม่ได้บดอยู่ถึงคันแท่นะครับยางอยู่ข้างล่างนะครับ ก็นี่นะครับแปลงหญ้า ถามว่ามันยาวไหมมันไม่ยาวนะครับนี่บอกเลยนะครับนี่ขนาดตรงนี้ตรงขี้วัวนะครับนี่ขี้วัวจะยาวกว่าเพื่อนแต่มันยังไม่ยาวไปไหนนะครับนี่ คือ คือเขาเรียกว่าอะไรนะมันต่อให้มันไอ้นี่มันก็ไม่ยาวครับ ทำยังไงได้ก็ไม่ยาว เนาะบอกไว้เลย เอาความยาวบ่ <laughs> บ่ได้นะครับ จะต้องบำรุงมันสองเท่าสามเท่าไปนะครับ แห้งแล้งนะครับแห้งแล้ง อันนี้ก็แห้งแล้ง หญ้าถ้าชุ่มก็เขียวอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่ชุ่มแล้วเริ่มแห้งกลับคืนแล้ว อันนี้ผมให้ผมสุมไฟนะครับ รอบสุดท้ายพี่ชายมาเขาเรียกอะไรนะพี่ชายมาตัดตัดไอ้นี่ให้ ตัดแต่ง ไอ้นี่ให้ ตัดหญ้าออกนะครับแล้วผมก็เลยสุมนะครับสุมน้ำกรดสุมวัชพืชนะครับเผาได้นะเผาได้ หมายถึงว่าแต่ว่ามันเป็น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับก็ก็เลยแบบตอนนี้ก็เลยไม่เผาเลยนะครับ ไม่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 ได้เผานะครับตอนนี้ คือช่วงนั้นกลัวมันเป็น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็เลยไม่ได้เผานะ พักไว้นะครับ น่าจะเอาไปเป็นปุ๋ยนะครับแปลงนี้เหมือนกันนะครับว่าจะเป็นเป็นปุ๋ยละ จะไม่เผาแล้วนะครับเอาเป็นเป็นปุ๋ย เผาก็ทำให้เป็นเป็น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ นี่แปลงฝั่งนี้ หญ้านะครับเนี่ยเห็นบ่ครับเนี่ย หัวลนลน ตรงนี้เนี่ยตรงนี้มันเป็นลูซี่เดิมนะครับแต่ก่อนนะแปลงลูซี่มันเกิดอยู่ตรงนี้ตอนนี้ก็ยังเหลืออยู่นะครับผมก็เลยบ่ไถปลูกผมก็เลยจงไว้เนี่ยคือจังมองเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย ด้วยความหวังดีว่าไม่ไถปลูกนะครับนี่ มันนวลก็มูเนาะนี่ ลูซี่นะครับนี่ที่เหลือ พอไถปลูก ไม่ไถขึ้นมาแล้วก็เลยไม่ปลูกหญ้าไหนแต่ที่นี่ลูซี่มันก็ตายตายแล้วมันก็เป็นเดินเออเตือนสินะครับนี่ เป็นเดินจังซี่แล้ว มีแต่หญ้าหวายนะครับขึ้น ถ้าจะให้เขาเรียกว่าอะไรนะอ่าให้หญ้าไหนมันลามมาตรงเนี้ยมันลามช้านะมันจะค่อยทยอยเนี่ยมันทยอยทยอยแทงหน่อแทงหน่อออกมาจากกอนะมันบ่ไหลๆคือจังหญ้า ไอ้อ๋อนี่พี่ชายตัวนี้มามันบ่ได้ไหลคือจังหญ้าอิหยังเกาะ หญ้า แพงโกลานะครับบ่ได้ไหลคือจังหญ้าแพงโกลากับหญ้ามันมาเลนี่นะครับนี่ มันไม่เหลืออย่างนี้นะครับ อันนี้นี่คือปลูกแบบ เจ้าจะปลูกห้างหลุมกันเก้าสองเก้าสามเก้าก็ได้นะครับเดี๋ยวมันก็จะเลื่อยเต็มพื้นที่เอานะครับ เนี่ยพอครอบคลุมพื้นที่แล้วหญ้าหวายไม่ได้ขึ้นเลยนะครับนี่ ผมบอกเลยเนี่ยครับหญ้าหวายเนี่ยมัน เจอกับหญ้า เลื้อยสยองโลกเนี่ยครับบอกเลยนะครับ มันมาเลนี่ครับมันมาเลนี่ครับ เจอมันมาเลเข้าไปเนี่ย หญ้าหวายนี่หนักหนาก็นะครับนี่แปลงนี้เป็นแปลงที่น่าจะ สาหัสที่สุดเลยนะครับในแปลงนี้หมายถึงว่าไงนะครับคือ มันน้ำขังผมก็ปล่อยให้วัวเดินนะครับย่ำแปลงที่นี่มันเป็นห้อยตีนงัวนะครับเบิดแปลงนะครับเนี่ย ห้อยตีนงัวแบบลุบเบิดแปลงนะครับแบบที่นี่ มันจะเป็นแบบยังเกาะ ห้อยตีนงัวแหละครับกุกกักกุกกักกุกกักตัดยังไงก็ไม่เรียบนะครับเนี่ยทำยังไงก็ไม่เรียบนะครับแต่ก่อนนี้เรียบเลยนะครับเนี่ยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยวัวย่ำแล้วไม่ไม่ไม่เรียบนะครับยังไงก็ไม่เรียบนะครับเนี่ยเป็นรอยตีนวัวแล้วครับ รอยตีนวัวย่ำไม่เรียบครับยังไงก็ไม่เรียบ ตรงนี้เป็นขี้เอียดนะครับ ดินดินมีความเค็มตรงนี้ดินมีความเค็มไม่แห้งเลยนะครับเนี่ยดินไม่แห้งเลย ขึ้นซ่าเอียดนะครับบ้านผมขึ้นเอิ้นว่าขึ้นซ่าเอียดนะ ซ่าเอียด ก็พื้นที่เรามีแค่นี้เราก็พัฒนาแค่นี้นะครับ พื้นที่มีแค่นี้พัฒนาแค่นี้ เลี้ยงได้แค่นี้แหละ ปลูกหญ้าได้แค่นี้แหละครับเนี่ย ถ้าทำถ้าเราทำให้มันเต็มระบบแล้วมันยัง มัน เลี้ยงวัวได้พอสิบตัวเราก็จะเลี้ยงนะครับแต่ว่าทำเต็มระบบแล้วเลี้ยงวัวได้ ไม่ถึงสิบตัวเราก็จะ เราก็จะพัก ไม่ใช่พักนะเราก็จะขาย วัวออกให้เหมาะสมกับแปลงหญ้าของเรานะครับเพราะว่าหนึ่งราคาวัวณปัจจุบันอย่างเงี้ย มันไม่สามารถที่จะซื้ออาหาร อ่ามันไม่สามารถที่จะซื้ออะไรต่างๆที่เอามาเป็นอาหารได้นะครับ บ่ว่าสิ เปลือกมันล่างบ่ว่าสิห้ำบ่ว่าสิอิหยังนะครับที่สิเอามาให้งัวกินเนี่ยมันบ่คุ้มนะครับมันไม่คุ้ม มันไม่คุ้มที่จะอ่ เลี้ยงแบบอย่างนั้นนะครับก็เลยมองว่า ถ้าราคาวัวอยู่อย่างนี้เราก็ต้องเลี้ยงด้วยหญ้านะครับเพราะว่าถ้าเลี้ยงอย่างอื่นนี่ไม่คุ้มเลยนะครับ รายจ่ายเพิ่มขึ้นนี่เป็นเงาตามโตเลยนะครับ วัวตอนนี้ก็พื้นที่ไหนที่ขายวัวหนุ่มได้นะครับวัวหนุ่มอย่างวัวปีหนึ่งอย่างเงี้ยสิบสองเดือนถึงสิบห้าเดือนอย่างเงี้ย แต่ตัวละหมื่นป่ะครับเนี่ยเออ ได้ตัวละหมื่นไหมวัววัวยังไงมันถึงจะได้ตัวละหมื่นนะครับ อายุมันได้แต่ความโตมันไม่ได้ครับอาหารไม่ถึง แล้วเราจะให้ให้เราไปขุนอาหารให้มันอ้วนเราก็ลงทุนขุนอาหารไปเยอะ มันก็บ่ balance กันนะครับก็เลยว่ามองว่า ถ้าราคาวัวอยู่ประมาณนี้ ก็น่าจะเลี้ยงหญ้าดีที่สุดนะครับแต่ว่า ไอ้ที่ลำน่าจะเสริมตอนที่มันเป็นลูกวัวนะครับลูกวัว เสริมไปหอด สามสี่ เดือนนะครับก็ ให้มันแข็งแรง เสริมแม่วัวให้นมลูกนะครับ ให้มันแข็งแรงนะครับก็สิบืนไปส่ำนั้นแหละครับแต่ว่าจะให้บืนกินอ่า เปลือกมันล้างหมักยีสต์หรืออะไรก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันหลายมันกินบ่ได้นะครับ ซื้อไปแล้วขาดทุนก็ไม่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 อยากทำเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้นะครับเนี่ยค่ำเริ่มเริ่มค่ำลงค่ำลงแล้วนะครับเนี่ย ก็นี่ ดูแปลงนี้ของผมได้เลยนะครับเนี่ย เป็นแบบ นี่ ขี้วัวกองนี้นะครับผมซูมให้ดูก่อน อ่าเป็นสัญลักษณ์ตอนสุดท้ายที่ปล่อยวัวลงนะครับปล่อยงัวลงแทะเล็มแปลงแล้วก็ขี่งัวนะครับนี่ ดูได้นะครับว่ามันยาวหรือมันสั้นยังไงนะครับ นี่คือ นี่ แปลงหญ้านะครับนี่ แทะเล็ม ก็ตอนนี้ก็ แตก แตกเป็นใบสองใบแล้วยังไม่ตั้งตรงนะครับอีกประมาณเดือนหนึ่งฮะรอดูนะครับอีกเดือนหนึ่งจะได้ตัดหรือเปล่านะครับ เดือนหนึ่งจะได้ตัดหรือเปล่าดันไปก่อนนะครับ นี่สิบ่ได้ตัดเอาเนี่ย แปลงนี้ก็ เราจะลงไปเกี่ยวให้วัวผู้นะครับ มือละหอบน้อยๆนะครับมือละกำมือละหอบนะครับนี่ พอได้มาเดินดูแปลงหญ้าตอนเย็นสำรวจความเรียบร้อยนะครับนี่ หญ้านะครับ ลักษณะหญ้าก็ อย่างว่าแหละครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไปนะครับลักษณะหญ้า ของเรา พรุ่งนี้ก็อีกวันน้ำก็ยังไม่ล้นนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอา เอาดินมาถมขึ้นอีกตรงนั้น น่าจะได้อีกสองวันเดี๋ยว สองวันก็โอเคไม่เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ล้นก็ ก็ก็ก็คงพอแล้ว วันที่สามก็คงสูบแล้วล่ะสูบแล้วพักแล้วเพราะว่าตอนนี้ก็น่าจะเยอะแล้วเนี่ย เป็นน้ำต้นทุนของเรานะ น้ำต้นทุนของเรา นี่ น้ำต้นทุน ดันขึ้นมาตรงนี้ก็ ชุ่มชื้นแล้วอีกวันหนึ่งพรุ่งนี้ แล้วก็อีกในพรุ่งนี้ อีกสองวันน่าจะ เต็มละ เต็ม steam แล้วนะครับเนี่ย บรรยากาศ เราก็จะปล่อยลงแปลงนี้นะครับทีนี้ปล่อยปล่อยตรงท่อเลยนะครับทีนี้ปล่อยให้มันไหลท่อเลยนะครับ ไหลท่อแล้วก็สูบช่วยนะครับต่อสายไปนู่นนะครับปลาย ปลายแปลงแล้วก็ไหลช่วยนะครับ พอไหลออกมาตรงนี้ แล้วก็ปิดท่อตรงนี้ไว้ แล้วก็สูบช่วยอย่างเดียว สูบช่วยขังไว้แล้วก็ไหลย้อนแล้วก็ปล่อยลงสระสระเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ปล่อยลงสระเหมือนเดิมนะครับทีนี้ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับนี่ของเรา ที่เราวางแผนไว้ ก็ครอบคลุมอยู่ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับนี่ พาชมบรรยากาศเย็นๆแนวทางในการปลูกหญ้าเลี้ยงวัวนะครับพัฒนาวัวของเรานะครับ ทำได้เท่าที่ทำได้นะครับ อันไหนเกินความสามารถเกินขีดความสามารถก็ผมไม่ค่อยบืนไส้บันไดนะครับ ตอนนี้ก็พักแล้ว เรื่องซื้อวัวเข้าก็พักแล้วนะครับวัวตัวผู้ก็ได้แล้ว ก็เลี้ยงเท่าที่มีนะครับพอใจแล้วตัวที่ซื้อเข้ามาเนี่ย ถึงจะไม่บดนะครับไม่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 ได้ว่าจำเป็นต้องบดนะครับ ดู ไม่บดแต่ว่าหูสั้นเนี่ยผมพอใจแล้วนะครับ <laughs> ก็เหมือนกับแม่ตัวแดงของผมนะครับให้ให้ลูกให้ลูกตามแม่นะ ให้ลูกหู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 กระทบเหมือนแม่นะขนาดลูกเจ้าซูโม่นะ ถ้าไม่ใช่ลูกเจ้าซูโม่ไม่ต้องสืบเลยนะครับทีนี้ ถ้าเป็นลูกว่าเป็นวัวลูกกระทบที่แถวบ้านรับจ้างขนรับจ้างที่ไม่ใช่วัวเลือดร้อยนะครับหรือว่าเป็นเลือดร้อยที่แบบว่ามีหูยาวๆสักหน่อยนะ ไปกันไงเนี่ยนะครับแบบที่นี่ เออ แถวบ้านแถวบ้านผมเนี่ยอันนี้ไม่ได้ไม่ไม่ได้ว่านะครับอันนี้หมายถึงว่าพูดถึงประสบการณ์ให้ฟัง แถวบ้านผม แม่เป็นวัวกระทบแล้วทับพ่อแดงนะครับทับพ่อแดงจากการผสมเทียมก็ได้ดี จากการผสมตัวก็ดีนะครับ มันสิออกเป็นอันนั้นไหมครับมันสิออกเป็นนั่น เขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะ มันสิออกไปเป็นใน หูยาวนะครับหูยาวเพราะว่าแม่มันเป็นกระทบอยู่แล้ว พอเจอวัวแดง วัวแดงก็ ออกจากไปทางหูหูสักหน่อยแล้ว ถึงเลือดร้อยก็ไปหูหูออกมาอีกไปที่นี่อย่างน้ำมันทางนี่มีแต่ลูกหลอดลูก งัวเลือดร้อยนะครับแถวบ้านผมแต่ว่าเนี่ย ดูสภาพไม่ได้เลยนะครับนายห้อยมาเห็นกับ ตีหูตีหู จักสิว่าจังไดเนาะตีหูเนาะ ตีหูก็สิเฮ็ดจังไดนะครับเพราะว่าตีหูแล้วก็ติดจ้อยอีกว่าที่นี่โอ้ จังไดก็จักสิถูกใจนะครับเลี้ยงงัวจังไดจักสิถูกใจเนาะ แต่ว่าแดงนี่แดงแท้เออว่าพื้นแดงนี่แดงแท้นะครับอืม ก็ ขออยากให้เกษตรกรของเรามองว่าถ้าเราจะไปสายหูก็ไปสายหูนะครับไปสายเครื่องเครื่องกลางๆเนี่ย ว่าแต่สีแดงนี่มันก็ ยากแน่จังน้อยขนาดแม่แดงที่ผมซื้อมามัน ขนาดหูบ่ยาวปานใดเนาะ ทับเจ้าซูโม่ลูกเจ้าซูโม่นี่ไม่เคยผิดหวังเลยนะครับเรื่องหูนี่ตับออกมาโอ้ยหูยาวขึ้นแม่นะ เบิดเลยอนาคตตัวผู้ข่อย ขายก็สิตีหูอีกแล้วว่าพื้นแดงแดงอยู่แต่ตีหู ติดหูแล้วจ้อยบัดที่นี่เออ คันหูอ้วนใครเด้บัดที่นี่ ติดหูว่าพอจอยพร้อมนะครับ โอ้ ผมก็เลยเลือกนี่แหละครับเลือกสายเนื้อหนังนะครับ สายเนื้อหนังให้หูสั้นนะครับหูสั้น โบทไม่โบทก็ รอดูนะครับวัวผู้เขาไม่ติหรอกครับว่าโบทโบทบ่โบทนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ความเขาเรียกว่าอะไรนะความพอใจส่วนตัวนะครับความพอใจส่วนตัวของเจ้าของวัวที่จะบริหารวัวไปยังไงนะครับ ผมก็มองในในอนาคตอาจจะเอาวัวเนื้อเข้ามาบ่จำเป็นต้องบวชตัววัวเนื้อมันมาครับ ก็อย่างนั้นเลยครับ สายไหนที่มันไปรอดก็ไปสายนั้นเลยครับ ไม่ใช่ว่า มักสายบามันแต่ว่าเขาไปสายเนื้อเบิดแล้วก็สิมาบืนอยู่กับบ่แม่นนะครับ ก็ปรับเปลี่ยน ไปในทางที่ดีนะครับอ่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ คุยมาพอสมควรแล้วค่ำแล้วเดี๋ยวขอเกี่ยวหญ้าก่อนนะครับพอเกี่ยวนะครับ นี่อาจบางคนอาจจะว่ามันเกี่ยวเป็นวะเนี่ยเกี่ยวเองนะครับนี่ แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวเป็นสอบเป็นไรนะครับไม่ได้เอาเครื่องตัดหญ้ามานะครับใช้มือนะครับเกี่ยว เดี๋ยวท่านเกี่ยวหญ้าให้ดูก่อนนะครับ ครับนี่เป็นไงบ้างครับนี่ เกี่ยวแล้วนะครับนี่ เกี่ยวเรื่อยๆเนาะเนี่ย นี่ ไม่ได้กินเนื้อนะครับวันแรกนะที่ผมมาเกี่ยวนะเพราะว่าผม ผมให้แต่ผู้อื่นนะครับว่าผมไม่ได้กินเนาะผมก็เลยลองมาเกี่ยวเบิ่งนะครับนี่ ว่าเจ้าของเกี่ยวมันจะเป็นยังไงนะครับ เกี่ยวต่อ โอเคครับนี่เกี่ยวไปนานนี่แหละ ครับนี่ เกี่ยวไปหั่นเอาซ้ำนี่นะครับนี่ พอได้ แกล้มพอได้แกล้มสวัสดีครับ